มันตรงโซนนี้แล้วก็สิวขึ้นตรงบริเวณคางครับ
มีปัญหาผิวอยากปรึกษายังไงบ้างเอ่ย
หน้ามันตรงโซนนี้แล้วก็สิวขึ้นตรงบริเวณคางครับ
กรอบหน้าใช่ไหม
กลางตรงหน้า
คือผิวมันเนาะผิวมันทีนี้เราต้องรู้ก่อนว่าผิวของเราอ่ะมันมันจริงหรือเปล่าหรือมันมันเฉพาะช่วงกลางวันเคยรู้ไหม
ไม่รู้
สังเกตไหมลูกว่ามันมันเฉพาะกลางวันหรือว่ามันมันตลอดเวลา
กลางวันกลางวันจะมันเยอะกว่า
กลางวันจะมันเยอะกว่าวิธีที่เราจะเช็คผิวของเราว่าเราเป็นคนผิวแบบไหนนะลูกนะตอนเช้านะให้ลูกล้างหน้าด้วยน้ำเปล่านะคะล้างหน้าด้วยน้ำเปล่าแล้วเอากระดาษทิชชู่ซับให้แห้งแล้วอยู่ในห้องที่อุณหภูมิธรรมดาก็คือไม่ต้องเปิดแอร์แล้วก็ต้องไม่ร้อนมากเกินไปนะคะคืออุณหภูมิไม่ร้อนไม่เย็นนะแล้วสังเกตผิวตัวเอง15นาทีว่ามันมันไหมหรือว่ามันปกตินะคะลูกเพราะว่าบางทีอ่ะเวลากลางวันอ่ะเราร้อนใช่ไหมลูกแล้วเหงื่อใครก็ออกทำให้หน้าเรามันแล้วเราก็คิดว่าเอ๊ะฉันเป็นคนผิวมันจริงๆคือมันอากาศร้อนไงอากาศร้อนเหงื่อก็ออกเป็นธรรมดาอยู่แล้ววิธีการเช็คให้เราเช็คตอนเช้าเราจะได้รู้ว่าผิวของเรามันจริงหรือเปล่าหรือมันแห้งกันแน่นะจริงๆผิวมันเนี่ยเกิดจากผิวของเราเนี่ยขาดการบำรุงอย่างล้ำลึกแล้วพอขาดการบำรุงในช่วงวัยรุ่นช่วงก่อนอายุ 25 เนี่ยร่างกายก็จะผลิตน้ำมันออกมาร่างกายจะผลิตน้ำมันออกมาเพื่อเคลือบผิวเนาะผิวมันก็ไม่ต้องการตายไงลูกมันก็เคลือบผิวแล้วทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าผิวมันแล้วน้ำมันที่ร่างกายผลิตออกมามันดันไปอุดตันรูขุมขนแล้วบังเอิญไปโดนเชื้อ P. acne C. acne ก็กลายมาเป็นสิวได้และอย่างของน้องเนี่ยรูขุมขนค่อนข้างกว้างเพราะหนูดูใกล้ๆนะลูกเนี่ยน้องจะมีไรขนเล็กๆเต็มหน้าไปหมดเลยเพราะว่าเนื่องจากเราเป็นผู้ชายเนาะขนเคราอะไรเราก็จะเยอะวิธีจัดการนะ เรื่องแรกเช็คสภาพผิวเราให้ชัวร์ก่อนว่าเราเป็นคนผิวมันไหมโดยการที่ล้างหน้าเช็คสภาพผิวตอนเช้าเนาะ2บำรุงผิวนะคะบำรุงผิวด้วยมอยเจอไรเซอร์ให้ผิวของเราเนี่ยมันอิ่มชุ่มชื่นจากด้านในแล้วมันก็จะได้ลดการผลิตน้ำมันออกมาเยอะมากเกินไปเนาะแล้วก็เรื่องที่2เรื่องจัดการรูขุมขนกว้างเราต้องจัดการขนบริเวณใบหน้าเนี่ยให้ออกให้หมดเลยโดยการใช้เลเซอร์กำจัดขนเนาะหลังจากนั้นเราก็จะใช้เลเซอร์กระชับรูขุมขนและเราก็จะมีครีมที่ช่วยกระชับรูขุมขนด้วยพอแบบนี้แล้วนะคะผิวของเราที่บำรุงชุ่มชื่นมากเพียงพอรูขุมขนที่เล็กกระชับลงเนี่ยก็จะลดการผลิตน้ำมันออกมาน้อยลงเนาะก็จะทำให้ผมลดการเป็นสิวด้วยนะคะมาตามต่อกันนะคะว่าหน้าน้องจะใสขนาดไหนนะคะ
รีวิวเยอะสุดแล้วไม่อยู่ณจุดๆนี้นะ ประสบการณ์ 20 ปี ถ้าไม่ดีก็คงไม่ได้ปะปรึกษาฟรีทัก inbox เพจคลีโอริต้าระวังแบรนด์ลอกเลียนแบบด้วยนะเด้อ